สวัสดีครับก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับ หลังจากวันหวยออกวันจันทร์ที่ 16 นะครับรางวัลที่ 1 ก็ 608662 นะครับแล้วก็ เลขท้าย 2 ตัวออก 37 นะครับ ส่วนทางขวานี้ก็คือตารางหรือ นำเสนอในช่อง YouTube ของผม นะครับเลขก็เคยบอกไว้แล้วว่าจะมีดาวรับผลอยู่ประมาณ 3 ตัวคือมี 3 มี 4 มี 7 นะครับก็ 37 ตรงนี้ชุด 7 นะครับก็บอกว่าให้ไปกลับกันเองก็คือออก 37 ที่ข้างล่างก็เข้าอีกตาม เคยนะครับก็งวดที่แล้วก็เข้างวดนี้ก็เข้าตามทฤษฎีหวยโหราศาสตร์ไทยหลายคนที่ติดตามผมใหม่ๆเนี่ยนะครับ บอกว่าเลขเยอะนะครับมันไม่ได้เยอะอะไรนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าคนผู้เล่นเนี่ยชอบเลข ตัวไหนนะครับอย่างชอบชุด 4 คุณก็เล่นแค่เฉพาะ 4 เช่น 4 4 2 4 9 4 7 หรือตรงนี้นะครับหรือไม่ชอบ2ตัวนี้ก็มาเล่นตรงนี้นะครับ หรือชุด 7 ก็มี 7 3 3 7 แค่นั้นเอง หรือชุด 2 2 3 2 3 2 7 ก็มีแค่นั้นแล้วก็ไปกลับเลขกันเองนะครับเพราะว่าจำนวนการวิวดูเนี่ย มันประมาณ ตั้งแต่ 9,000 ถึง 10,000 วิวเนี่ยก็ หลากหลายความคิดคนนะฮะหมื่นคนคนเล่นสักครบ 10 เลข มันก็เป็นไปได้หมดเพราะทุกคนเนี่ยต่างชอบเลขไม่เหมือนกัน นะครับผมก็เลยจัดชุดมาให้นะครับว่า ความเป็นไปได้เนี่ยอย่างเช่นชุดเนี้ย1 4 7 ตรงเนี้ยแล้ววงเล็บได้9เนี่ยอันนี้คือกลุ่มซึ่งเคยบอกแล้วว่า เป็นเลขซึ่ง มีโอกาสออกได้ถึง 90-100% แล้วมันก็มาตามซึ่งผมเคยทำไว้ให้ส่วนมุมดาวพวกนี้นะครับ08 06 68 86 พวกนี้มันก็จะไปคาบเกี่ยวตามทฤษฎีดาวอยู่แล้วนะครับถ้ามาจะมาดูกันตรงนี้37ก็ออกนี้73 68 86 08 06เห็นไหมมันจะไปคาบเกี่ยวหรือมีผลต่อเลขในกลุ่มของตัวนี้นะแล้วก็ในส่วนซึ่งบางท่านเนี่ยชอบติดตามดูเลขซึ่งเป็น เลขเด่นวันเห็นไหมเด่นวันมีทั้ง7และ6เด่นเวลามี2เนี่ยใช่ไหมครับก็คือ เด่นวันไปออกที่ข้างล่างตรงนี้ นะครับ6ออกตรงนี้นะครับ6 2 2 6ก็ออกตรงนี้2ตรงนี้นะครับส่วนเลขตำแหน่งดาวซึ่งเคยบอกไปแล้วว่าเป็นดาวรับผล จากดาวเนี่ยจากดาวใหญ่เนี่ยก็ เช่น3 4 7นะครับแล้วก็หรือจะใช้ตัวนี้เป็นตัวเลือก นะครับส่วนตรงนี้ก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่2เช่นจาก 100% อาจจะลดหลั่นลงมาเหลือประมาณ 60-70% อะไรประมาณแบบนี้ครับท่านที่เข้าดูใหม่ๆเนี่ยให้ดูเลขชุด ชุดเด่นวันดูประกอบไปด้วยแล้วก็เลขเซตเนี่ยชอบตัวไหนก็เลือกมาตัวหนึ่ง นะครับเพราะว่าเลขมันในกรณีมุมดาวเนี่ยมันสามารถออกได้หมดนะครับแต่ว่าตัวไหนผมเด่นชุดไหนก็คุณชอบ4ก็เล่นชุด4ไปเช่น1 4 4 9นะครับถ้าชอบ3ก็จะเป็น1 3 4 3หรือ2 3หรือ3 7ชุด7ก็เป็น7 3ชุด1ก็เป็น1 9 1 4อะไรแบบเนี้ยนะครับชุด0ก็เป็น0 6 5 0หรือชุด6ชุด6ชุด8ก็ เป็นไปตามนั้น นะครับ ส่วนท่านที่ถูก บางท่านก็โอเคนะฮะเดี๋ยวผมจะบอกว่า ท่านก็เขาก็ โดเนทมาให้นะครับก็คือการสแกน QR code ตรงนี้นะครับ สนับสนุนช่องมาเช่นคนละ30 บาท50 บาทก็แล้วแต่อันนี้ไม่ได้บังคับนะฮะอันนี้ก็คือ QR code สแกน QR code เพื่อสนับสนุนช่องนะครับช่องของผมนะครับก็ตามแต่สะดวกเลยนะครับก็อีกส่วนหนึ่งช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ไปนะครับเพื่อให้ ผู้ชมและผู้ทำเนี่ยมีส่วนร่วมแล้วก็ให้โปรแกรมเนี่ยมันคำนวณระบบนะครับ ซึ่งมันเป็นระบบของการ เขาเรียกว่าสำรวจพฤติกรรมนะครับเขาเรียกอัลกอริทึมของระบบ programming เนี่ยนะครับเขาจะทำให้ เขาเรียกว่า ช่อง หรือคลิปเนี่ยมีมูลค่าสูงขึ้นนะครับตามค่า CPM ของ ส่วนของ YouTube นะครับตรงนี้ก็คือการ สแกน บาร์โค้ดเพื่อที่จะสนับสนุนช่องนะครับหรือการ donate อย่างนั้นละกันนะครับก็โอเคประมาณแบบนี้ นะครับก็อันนี้ก็เป็นไปตามทฤษฎีดาวเด่นวันเด่นเวลาก็มา7กับ6 8 2ก็ออกตรงนี้3 7 6 2นะครับเลขชุดนี้ก็คือก็จะเข้าตามนี้ไปนะครับส่วนนี้ก็คือเราส่วนของผมเนี่ยก็จะทำเผื่อไว้ให้เพราะว่ามันโอกาสเลขเนี่ยมันมาได้หมด มาได้ตามที่ทำดอกจันไว้ นะครับถ้าเช่นดาวรับผล3 4 7ก็มา3กับ7มานี่ เด่นวันเด่นเวลา2ตรงนี้อะไรตรงนี้นะครับก็แล้วแต่หยิบยกมาเล่นมาเสี่ยงกันส่วนหนังสือท่านที่สั่งไว้ก็ โอนเข้ามาผมก็ส่งไปให้นะครับส่งต่างจังหวัด EMS ทั่วประเทศนะครับเป็น EMS ให้นะครับก็เล่มละ365 บาทก็ตีเฉลี่ย365 วัน วันละ1 บาท นะครับค่าส่ง EMS ทั่วไทยก็50 บาทนะครับก็ โอเคครับ ทีนี้ก็มาพยากรณ์กันต่อนะครับในงวดวันที่1ตุลาคือวันอังคารนะครับที่1ตุลาเนี่ย เลข เด่นวันก็จะมี5และ1นะครับ เด่นเวลาก็เป็น1และ4ก็แปลว่าความโดดเด่นอยู่ที่ตรงนี้ นะครับตำแหน่งดาวนะครับตำแหน่งดาวจันทร์นะครับหมายเลข2เป็นราชาโชค หมายเลข4เป็นเกษตรและมหาอุด นะครับลัคนา อยู่ที่ราศี พิจิกนะครับราศีพิจิก มุมดาว ตามนี้เลยนะครับ6ก็เป็นเกษตรเลขที่น่าสนใจนะครับ ในวันที่1ตุลานะครับเดี๋ยวผมจะใส่ให้ไว้ทีละเลขนะครับเลขที่น่าสนใจก็จะเป็น4 6และ2นะครับ วงเล็บด้วยหมายเลข1นะครับให้เป็นลำดับที่2นะครับ ก็ชุดที่น่าสนใจก็คือชุด4ชุด6ชุด2นะครับก็เดี๋ยว มาดูมุมดาวกันนะครับ ท่านที่มีหนังสืออยู่ก็ดูตามไป นะครับ ความใกล้เคียงของดาวนะครับ2เป็นราชาโชค4เป็นเกษตรมหาอุดนะครับ6เป็นเกษตรด้วย นะครับ ความน่าสนใจก็คือกลุ่มนี้นะครับ2 4 6นะครับทีนี้ก็มาลองมา แบ่ง กลุ่มหมายเลขกันนะครับ ในชุด1เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ไว้สัก2ตัวนะครับคือ1 4นะครับ แล้วก็1 5ท่านก็ไปกลับกันเองนะครับผมทำให้สั้นๆเท่านี้เอง นะครับ ส่วน ชุด4นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เป็น เลข40นะครับ แล้วก็48อะไรประมาณนี้นะครับ40 48สองตัวนี้เป็นเลขซึ่งมีความน่าสนใจนะครับ ในหลักของหมวด4นะครับ ถ้าชอบ4ก็เล่นหมวด4ก็อย่างนี้ชอบ4ก็14ชอบ4ก็40หรือ48นะครับ ในหมวดของหมายเลข 8เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะให้เป็น85แล้วก็80เลขก็ไปกลับกันเองนะครับ85 80ในกลุ่มของ หมายเลข3นะครับ ก็คงต้องให้เป็น36และ39ซึ่งเป็นเลขน่าสนใจนะครับ36 39นะครับเลขที่น่าสนใจให้ดอกจันไว้อย่างละเลขแล้วกัน นะครับ36อย่างละตัวก็เลือกเล่นได้เลยนะครับ36 39ในหมวด2นี้เดี๋ยวผมจะให้ไว้เป็น หมวด ดอกจันของ2แล้วก็6นะครับ และก็29 92 36 63 39 93 26 62 29 92นะครับในหมวดของหมายเลข6อีกตัวหนึ่งซึ่งถือว่าก็น่าสนใจก็คือ ชุดของหมวด6หากท่านใดชอบ6นะ ชอบ6ก็ผมให้ไว้ตัวหนึ่งแล้วกันตัวเผื่อออกไปแล้วก็วางไว้ให้เฉยๆ สนใจก็เล่นไปนะครับไม่สนก็เล่นแค่เพียงก็6996นะครับแล้วก็ เลขอีก1ตัวนะครับคือ9779อันนี้กลับให้เลยนะครับ ผมจะไม่ หากท่านชอบนะครับท่านชอบชุดนี้นะครับในหมวดรวมหมายเลขเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นอย่างนี้เลยกันรวมหมายเลข ก็บวกไว้ให้ก็คือกลุ่มนี้นะครับกลุ่มที่หากท่านใดสนใจมุม ชอบ2มุมดาวเนี่ยนะครับ ส่วนตัวแล้วนะครับผมอาจจะตัดมาเป็น46และ42นะครับ42บวกด้วย46 สองชุดนี้ถือว่าเป็นชุดที่น่าสนใจอีกชุดหนึ่งอันนี้เอา2มุมดาวมาบวกรวมกันนะครับเพราะว่าเราจะนำเลขเด่นตรงนี้มาเข้าหากันนะครับ ตรงนี้เข้าหากันนะครับชุด2ชุดซึ่งมันอยู่คนละจุดกัน นะครับ หากท่านชอบ0เนี่ยนะครับก็ อาจจะมีอีกชุดหนึ่งนะครับชุด0นี่ก็คงเป็นชุดของ05แล้วก็50นะครับชุด0ชุด0จะมีตรงนี้เลยนะครับ5005อันนี้กลับให้เลย ครับก็ประมาณนี้นะครับในทฤษฎีดาวของวันอังคารที่1ตุลานะครับมีดาว4เป็นเกษตรมหาอุด ดาว6เป็น เกษตรนะครับแล้วก็ดาวจันทร์เป็นราชาโชคนะครับ ผมให้ความโดดเด่นในเรื่องของหมวดเลขชุดนี้4 6 2นะครับท่านชอบ4ท่านก็เล่นชุด4ชอบ6ก็เล่นชุด6ชอบ2ก็เล่นชุด2ไปนะครับตัวแปร ตรงนี้นะครับก็จะเป็น1นะครับแต่ว่าคิดไปคิดมานะครับผมเพิ่มให้อีก1ตัว นะครับคือชุด1991มามองเห็นตรงนี้นะครับ ลองดูไปนะฮะอันนี้คือชุดบวกนะชุดบวกซึ่งมันไม่ได้อยู่ในหมวดเดียวกันนะครับก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่ ติดตามผมนะครับสนับสนุนหนังสือของทางที่ทางช่องซึ่งผมทำไว้ นะครับแล้วก็ขอบคุณท่านที่ โอนเงินมานะครับโอนเงินมาให้นะครับเป็น สินน้ำใจเรื่องของการโดเนทนะครับโดเนทเงินเข้ามาให้นะครับก็ หากท่าน ต้องการที่จะสนับสนุนก็ ขอให้ท่านสแกน QR Code นี้ได้เลยนะครับ ก็หวังว่า ช่องผมเนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับเป็นตัวเลือก นะครับว่าทฤษฎีดาวเนี่ย ก็ผมวางตามทฤษฎีโหราศาสตร์ไทย นะครับ โอเคก็วันนี้ก็พบกันเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านติดตามโชคดีแล้วก็ขอบคุณท่านที่ สั่งจองหนังสือโอนเงินมาแล้วก็ท่านที่เข้ามาสนับสนุนโดเนท เงินให้นะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ชอบก็แชร์นะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ไปนะครับก็ทำให้ค่า CPM ของช่องผมนั้นสูงขึ้น นะครับก็ สวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามขอบคุณทุกท่านนะครับ โชคดีครับพบกันใหม่โอเคสวัสดีทุกท่านโชคดีครับ